จบงานกรีดผนังฝังท่อร้อยสายไฟต้องดูอะไรบ้างเดอะพรีมเฮาส์รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับชื่อเพลิสบ้านเพื่อนนนไม้แดงตำบลสุรนารีนะครับสามารถดูได้ทุกขั้นตอนงานเลยจนกว่าบ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จการนำเสนอผลงานของเรานะครับอยากให้เห็นนะครับทุกขั้นตอนงานของงานก่อสร้างถ้าคุณดูแค่ตอนบ้านเสร็จนะครับคุณไม่ได้เห็นเบื้องหลังอะไรแล้วนะครับว่าคุณต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับต่อมาครับในส่วนของงานกรีดผนังฝังท่อร้อยสายไฟนะครับผมเนี่ยอยากจะแนะนำสิ่งหนึ่งนะครับในส่วนของตัว connector นะครับให้ใส่เข้าไปในบล็อกเหล็กด้วยครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำงานแบบไม่ใส่ connector นะก็คือแล้วแต่ช่างเขาปรากฏว่านะครับมันมีการขูดสายนะครับเป็นรอยค่อนข้างเยอะถามว่าใส่ connector เนี่ยมันป้องกันได้ไหมมันไม่ได้ป้องกันได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันลดได้เยอะครับต้องใช้คำว่าลดนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีรอยอยู่ครับแต่ว่ามันน้อยมากนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าใส่ connector นะครับในบล็อกเหล็กนะครับดีกว่าแล้วก็จะมีอีกสิ่งนึงครับเขาจะบอกว่าติดตั้งอุปกรณ์ไม่ได้ครับมันติดตั้งได้ครับมันจะมี connector แค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้นครับที่ว่าหัวเขาจะใหญ่หน่อยทำให้ใส่อุปกรณ์ไม่ได้ต่อมานะครับในส่วนของ งานพวกสายไฟเนี่ยเมื่อเราร้อยเสร็จแล้วนะครับให้ใช้พลาสติกนะครับพันเอาไว้นะครับพลาสติกพวกนี้ครับก็เป็นพลาสติกพันพาเลทธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับ นำมาพันนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าคืนให้เรียบร้อยครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้มันเปื้อนนะครับเวลาช่างฉาบเขาฉาบนะครับแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของสายไฟเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ารู้ๆกันอยู่แล้วครับของผมเนี่ยงานรับสร้างผมเลยเนี่ยก็จะมีในส่วนของจุดรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับให้ทุกห้องน้ำจุดรับแอร์ทุกห้องนอนถ้าเกินจากนี้เพิ่มเงินเนาะนะครับคราวนี้ในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ตัวรับแอร์เนี่ยครับก็จะเป็นสายขนาดสี่ square มิลนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสายกาวของเขาเนี่ยจะเป็น สองจุดห้า square มิลส่วนพวกงานปลั๊กนะครับก็จะเป็น สองจุดห้า square มิลสายหลอดครับ หนึ่งจุดห้า square มิลนะครับสาย main นะครับที่เขา ส่งเลี้ยง วงจรนะครับก็จะเป็นสี่ square มิลทั้งหมดนะครับต่อมาสายกาวนะครับที่ต่อเข้ากับตัวตู้เนี่ยครับก็จะเป็นสายทองแดงนะครับสายเขาจะเป็นสีเขียวเหลืองนะครับก็จะเป็นขนาดสิบหก square มิลนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดงานนะครับที่ผนังฝังท่อร้อยสายไฟเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าเรามาดูในช่วงเนี้ยก็คือมันดูแค่เปลือกนอกก็รู้แล้วครับดูความเรียบร้อยต่างๆของงานเนี่ยผมมองว่า อ่าทั่วๆไปก็มองออกละนะครับต่อมาเนี่ยในกล่องพักสายไฟนะครับก็ให้เปิดดูเนาะแต่ว่าจุดหนึ่งนะครับในจุดที่จะเชื่อมต่อพวกนี้ครับทางช่างนะครับทีมนี้เนี่ยเขาเขาจะเปิดไว้ก่อนครับคือผมอ่ะต้องขึ้นไปตรวจก่อน ถ้างานผ่านถึงอนุมัติให้ปิดได้นะครับในส่วนของตรงเนี้ยก็คืองานต่อเรียบร้อยเลยนะครับก็คือไม่มีการตีเกลียวเนาะเมื่อก่อนผมเคยใช้การตีเกลียวครับปรากฏว่านะครับบางทีเนี่ยบิดแรง สายมันหักนะครับก็เลยให้บิดแค่ตรงปลายสายแล้วใส่ไวนัทนะครับแล้วก็ใช้เทปพันสายไฟพันนะครับหรือว่าจะเอาท่อหดใส่แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ cable tie นะครับรัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตามผนังเนี่ยที่ฝังท่อไว้นะครับผมไม่อนุญาตให้ช่างไฟนะครับเป็นคนอัดปูนนะครับผมจะให้ ช่างก่อฉาบเท่านั้นนะครับ ทำหน้าที่ทำตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้ตีตะแกรงกรงไก่ก่อนแล้วค่อยอัดปูนฉาบเข้าไปนะเพื่อให้ปูนมันยึดเกาะได้ดีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ